ท่านประธานที่เคารพครับผมสุรเชษฐ์ประวิณวงศ์วุฒินะฮะผมเป็นผู้ร่วมเสนอยติแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนอภิปรายเปิดตามที่แจ้งไปนะฮะ
ท่านท่านสุเชษฐ์จะขออภิปรายก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับเชิญเชิญนะครับคุมเวลานะครับท่านสุเชษฐ์ครับครับเชิญครับ
ครับ ครับ ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะในยตินี้นะฮะก็คือทางคุณวินแล้วก็ผมร่วมกันยื่นยตินี้นะฮะแต่ที่คุยกันก็คือเดี๋ยวผมจะเป็นคนอภิปรายเปิดนะฮะแล้วก็ เตรียมหัวข้อในการอภิปรายมาประมาณสี่สิบนาทีแต่ว่าก็ได้ประสานไปว่าจะกระชับให้เหลือประมาณสามสิบนาทีนะฮะแล้วก็อย่างที่ท่านประธานได้นำเรียนนะผมผมเห็นด้วยนะและผมจะพยายามใช้เวลาให้กระชับที่สุดนะฮะถ้าท่านประธานเห็นว่าเยินเยอะท่านประธานก็สามารถตักเตือนผมได้แต่ผมมั่นใจฮะว่าเตรียมมา
ครับ
มีสาระนะครับผม
ยินดีครับ
ก็ ครับ ญัตติด่วนนี้นะฮะเป็นเรื่องของขอให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อตรวจสอบและติดตามการดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพนครราชสีมาแล้วก็เป็นช่วงต่อขยายนครราชสีมาถึงหนองคายนะฮะโดยโครงการนี้นะฮะก็ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะฮะออกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อออกมาตรการเร่งรัดและเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงตามความบันทึกความเข้าใจความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรจีนนะฮะรายละเอียดก็อยู่ใน ในมือของทุกท่านแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมผมจะขอข้ามไปเพื่ออภิปรายเหตุผลในการสนับสนุนว่าควรจะมีการพิจารณาเรื่องนี้กันอย่างจริงจังนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมขอบอกไว้ก่อนว่า ผมเห็นด้วยนะฮะกับการเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพกับโคราชนะฮะหรือว่านครราชสีมาเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นประตูสู่อีสานมันมีความสำคัญจริงนะฮะ การเชื่อมต่อกับจีนผมก็เห็นด้วยนะครับผมว่า ไทยเรามีความได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์ที่จะต้องเชื่อมต่อกับจีนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมจะไม่เยินเยอะนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกก็คงอภิปรายประเด็นนี้เอาเป็นว่าผมเห็นด้วยกับการเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพโคราชแล้วก็การเชื่อมต่อกับจีนแต่ประเด็นคือมันไม่เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะฮะ เวลาเรามองระบบคมนาคมเนี่ยเราจะมองแบบแบบเด็กอยากได้ของเล่นมองเป็นชิ้นๆชอบตัวนี้แล้วก็ฝันว่ามันจะดีไม่ได้นะฮะคือเราต้องมอง การคมนาคมแบบเป็นระบบนะฮะคือในเส้นทางระหว่างกรุงเทพโคราชเนี่ยรัฐบาลก็จะดำเนินการสร้างทั้งรถไฟทางคู่นะฮะก็คือเรามีทางเดี่ยวอยู่จะทำให้เป็นทางคู่แล้วก็มีรถไฟความเร็วสูงก็คือโครงการนี้ที่เราพิจารณากันแล้วก็มอเตอร์เวย์ซึ่งสร้างอยู่นะฮะก็ใกล้ๆจะแล้วเสร็จ เพราะฉะนั้นแผนการลงทุนตอนนี้มันซ้ำซ้อนมันเกินจำเป็นมันไม่คุ้มค่านะนี่คือเหตุผลที่ผมยืนยันว่าเราควรจะต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะจะใช้งบประมาณมหาศาล สถานการณ์ตอนนี้นะฮะรถไฟทางคู่เนี่ยที่กำลังจะสร้างกันเนี่ยใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเฉพาะท่อนกรุงเทพโคราชนะฮะ รถไฟความเร็วสูงที่เราจะพูดกันในญัตตินี้อีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเป็นเงินมหาศาลนะครับ มอเตอร์เวย์อีก แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะฮะตามหลักวิชาการในการพัฒนาเมืองเนี่ยการทำแบบนี้มันไม่คุ้มค่าอย่างยิ่งนะฮะเนื่องจากเราจะไปเพิ่มท่อระหว่างกรุงเทพโคราชโดยที่เมืองกรุงเทพกับโคราชเนี่ยยังมีขนาดต่างกันอยู่เยอะฉะนั้นวิธีการที่ดีต่อการลงทุนเนี่ยคือเราต้องไปพัฒนาเมืองโคราชคือเงินเนี่ยต้องเอาไปลงที่เมืองโคราชทำถนนให้เป็นผังเมืองให้มันน่าอยู่น่าเดินมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีที่รองรับคราวนี้พอเมืองโคราชใหญ่ขึ้นมาเนี่ยค่อยพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อขนาดใหญ่นะฮะ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีการเชื่อมต่อนะครับท่านประธาน ระบบรางเนี่ยมีแล้วนะฮะเป็นทางแต่ว่าเป็นทางเดี่ยวไม่ได้ดีนะฮะก็ทางเดี่ยวก็วิ่งได้ประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่ารถต้องจอดรอสับหลีกกันนะฮะเพราะฉะนั้นคนก็เลยใช้ถนนเป็นหลักใช้ถนนเยอะนั่นก็คือถนนมิตรภาพซึ่งเป็นถนนขนาดใหญ่แล้วนะฮะก็คือหมายถึงว่าถ้าไปเทียบกับที่อื่นๆของโลกเนี่ย ถนนมิตรภาพถือว่ามีขนาดใหญ่ คราวนี้นโยบายของรัฐบาลนะฮะตั้งแต่สภาพัฒน์แผนที่แล้วต่อเนื่องมาแผนนี้นะฮะแล้วต่อมากลายเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยก็ฟังดูดีนะฮะผมเห็นด้วยนะฮะที่จะทำเรื่องของโหมดชิฟคำว่าโหมดชิฟก็คือเราต้องการให้คนขับรถยนต์ส่วนตัวน้อยลงหันไปใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นตอนนี้เราใช้ถนนมากเกินไปมากๆเราต้องการให้คนใช้ระบบรางนะฮะเพราะฉะนั้นนโยบายก็ดีนะฮะแต่ว่าแผนงานเนี่ยมันขาดกระทั่งตรรกะนะฮะก็คือจะเอาแต่สร้างจะเอาผลาญงบประมาณกันก็คือรางเนี่ยเรามีหนึ่งทางอยู่แล้วจะขยายให้เป็นสี่ทางนะฮะคือการทำทางเดี่ยวให้เป็นทางคู่เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม capacity ให้กับระบบประมาณสิบเท่าเพราะรถมันไม่ต้องจอดรอสับหลีกนะฮะแล้วขบวนก็ยาวขึ้นได้ความถี่มากขึ้นได้แต่เขาไม่ได้ทำจากหนึ่งทางไปสองทางนะฮะเขาจะเบิ้ลอีกคู่หนึ่งก็คือในโครงการรถไฟความเร็วสูงสิ่งที่เรียกว่าโครงการรถไฟทางคู่คือทำทางเดี่ยวที่มีอยู่แล้วหนึ่งทางให้เป็นสองทางแล้วเขาจะเบิ้ลอีกคู่หนึ่งในโครงการรถไฟความเร็วสูงเป็นขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรอันนี้ฮะคือมันขาดตรรกะการลงทุนฮะคือมันต้องหนึ่งเป็นสองแล้วค่อยสองเป็นสี่อีกสักสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเมื่อปริมาณการเดินทางมันสูงมากพอไม่งั้นเงินก็จะถูกลงไปกองโดยไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรในขณะเดียวกันนะฮะนโยบายบอกว่าโหมดชิฟแต่ว่ารัฐบาลก็อนุมัติมอเตอร์เวย์ทีนี้การที่เราอนุมัติมอเตอร์เวย์เนี่ยก็คือเป็นการเพิ่ม capacity ให้กับระบบถนนประมาณสองเท่าเพราะฉะนั้นมันก็จะขัดแย้งกันกับนโยบายที่ควรจะเป็นนะฮะผมพยายามทำรูปให้ง่ายให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจนะอันนี้คือสภาพที่เป็นอยู่นะคือถนนเนี่ยเรามีอยู่แล้วแล้วก็คนใช้ค่อนข้างมากก็เหมือนถังนะฮะถังขนาดใหญ่เนี่ยแล้ว น้ำที่อยู่ในถังเนี่ยก็คือใกล้ๆเต็มนะฮะก็คือถนนใกล้ๆจะเต็มความจุ ขณะเดียวกันรถไฟเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าทางเดี่ยวอยู่แล้วนะฮะแต่คราวนี้ทางเดี่ยว capacity มันต่ำนะฮะแล้วก็การให้บริการไม่ดีก็เลยคนใช้น้อย คราวนี้ถ้าจะทำตามนโยบายให้เกิด mode shift เนี่ยต้องทำยังไงก็คือการปรับปรุงจากทางเดี่ยวให้เป็นทางคู่อย่างที่ผมเรียนฮะจากทางเดี่ยวเป็นทางคู่เนี่ยมันเป็นการเพิ่ม capacity ให้กับระบบประมาณสิบเท่านั่นก็แปลว่า เมื่อรถติดนะฮะหรือว่าในยามเทศกาลในวันศุกร์วันอาทิตย์หรือ เทศกาลหยุดยาวเนี่ยคนส่วนหนึ่งที่ทนรถติดไม่ได้นะฮะก็จะหันมาใช้ระบบรางแทนใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนนั่นก็คือนโยบาย mode shift ที่ควรจะเป็นนะครับผมแต่คราวนี้ สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำเนี่ยปากบอกว่าจะทำ mode shift แต่ในทางปฏิบัติเล่นอนุมัติทุกโครงการเนี่ยมันก็เลยไม่เกิด mode shift ครับเพราะว่าพอเขาจะไปสร้างมอเตอร์เวย์เนี่ยก็เป็นการเพิ่มจุเพิ่มความจุให้กับระบบถนนประมาณสองเท่าก็จะมีถังใหญ่ขึ้นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำในถังเนี่ยก็เหมือนรถที่แบ่งระหว่างสองสายการเดินทางเนี่ยมันก็จะไม่ติดนะฮะเพราะว่า มันจะกระจายกันไปกับตามสองเส้นทางเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะลงทุนในระบบรางก็คือ คนจะใช้น้อยมากครับ เนี่ยฮะปริมาตรน้ำในถังถนนกับทางเดี่ยวเนี่ยก็จะเท่ากันกับถนนกับทางคู่ในภาพนี้แล้วก็ถนนมอเตอร์เวย์บวกทางคู่ในภาพนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยมันมันต้องคิดนะฮะว่าว่าจะทำอะไรก่อนหรือหลังจะอะไรสำคัญกว่าอะไร แต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่มันไม่ใช่ฮะเพราะว่านี่กำลังใส่มอเตอร์เวย์ลงไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น mode shift ไม่เกิดแน่ๆในการเดินทางระหว่างกรุงเทพโคราชและนี่ยังจะไปเพิ่มรถไฟความเร็วสูงไปอีกทั้งทั้งที่ทางคู่ก็จะทำนะฮะเพราะฉะนั้นทางคู่เนี่ยเพียงพอแล้วไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องทำรถไฟความเร็วสูงใดๆเลยมันเกินจำเป็นไปมากนะฮะ ส่วนในส่วนของโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ภาพรวมก็จะมีด้วยกันหกสถานีจากกรุงเทพไปโคราชระยะทางสองร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรนะฮะ ขนาดรางเป็น หนึ่งจุดสี่สามห้า แต่ว่ารางรถไฟที่เราเห็นในบ้านเราปกติก็คือขนาดหนึ่งเมตรนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตรอันนี้จะทำ หนึ่งจุดสี่สามห้า ก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะคือเขาจะทำจากทางเดี่ยว หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตรให้เป็นทางคู่ก็คือมี หนึ่งจุดศูนย์สอง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ สอง อันแล้วก็จะเบิ้ลอีกคู่หนึ่งคือจะทำจากหนึ่งไปสี่โดยใช้เงินลงทุนถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแบบเกินจำเป็นนะฮะ แล้วก็ ยังมีการออกแบบนะฮะช่วงกรุงเทพโคราชนี่เราคงหยุดไม่ทันนะฮะเพราะเขาก็เดินมาตลอดในช่วงตั้งแต่รัฐบาลคสช.มาถึงปัจจุบันเนี่ยแต่ช่วงโคราชไปหนองคายเนี่ยนะฮะที่ผมอยากจะ ศึกษามากๆแล้วก็อยากจะให้สภาช่วยกันพิจารณามากๆว่าเราต้องรู้จักเสียดายเงินภาษีฮะคือมันเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้มากกว่านี้นะฮะ ช่วงโคราชถึงหนองคายเนี่ยก็จะมีห้าสถานีระยะทางสามร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรใช้เงินลงทุน สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะปัจจุบัน จ่ายเงินค่าออกแบบรายละเอียดอยู่นะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาทเฉพาะออกแบบนะยังไม่เริ่มก่อสร้างยังเบรกทันนะครับท่อนนี้ฉะนั้นเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่แสน ล้านบาทแต่อย่างที่ผมเรียนนะฮะ มอเตอร์เวย์ก็มีแผนจะทำนะครับทางคู่ก็มีแผนจะทำนะครับมันต้องเลือกครับไม่ใช่จะทำทุกอย่างพร้อมๆกัน ผลการศึกษาก็ออกมานะฮะแล้วก็ออกมา ตัวเลขเนี่ยต่ำนะฮะคือปริมาณผู้โดยสารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย คนนะฮะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรวยได้ใช้นานๆทีในเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงมันจะต่างกับการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเมืองที่ผมสนับสนุนนะฮะอย่างเช่นว่า รถเมล์ในกรุงเทพเนี่ยมีคนใช้อยู่ประมาณสักสามล้านคนนะฮะแล้วก็ใช้เงินซื้อรถเมล์ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทแต่นี่เรากำลังจะผลาญเงินภาษี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเพื่อให้คนรวยได้ใช้นานๆที มีตัวเลขอยู่แค่เพียง ห้าพันสามร้อย แล้วข้อเท็จจริงนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นผมเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆสายสีม่วงที่สร้างกันมาเนี่ยนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วมีการใช้งานแล้วเนี่ย ทุกวันนี้มีคนใช้อยู่ประมาณ หกหมื่น คนนะฮะก็คือมากกว่านี้สิบกว่าเท่า แล้วก็ใช้เงินลงทุน หกหมื่น ล้านบาทก็คือน้อยกว่านี้สามเท่า มีคนใช้เยอะกว่านะฮะแล้วก็ลงทุนน้อยกว่าแต่ท่านทราบไหมฮะรถไฟสายสีม่วงเนี่ยก็ขาดทุนตลอดนะครับรัฐต้องควักเงินสนับสนุนอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นสร้างอันนี้มาเนี่ยแน่นอนฮะขาดทุนแน่ๆเพราะฉะนั้นมันเกินจำเป็นไปมากนะครับ ความเป็นมาของโครงการนี้นะฮะนอกจากไม่ควรทำแล้วเนี่ยก็ยังทำอย่างไม่ถูกต้องด้วยนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการหารือระหว่างไทยจีนหลายครั้งนะฮะแต่ว่าโครงการก็ยังไม่เกิดเพราะว่ามันต้องศึกษาให้รอบคอบก่อนพิจารณาลงทุนอันนี้เป็นเรื่องปกติของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ จนรัฐบาลคสช.เข้ามาแล้วทุบโต๊ะให้ทำเนี่ยนะฮะโดยใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับก็เริ่มเจรจาโดยการทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างสองประเทศเมื่อปี ห้าเจ็ด นะฮะแล้วก็มีการประชุมต่อรองกันมาแล้วก็ทุบโต๊ะโดยใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะฮะเพราะกฎหมายปกติยังไงก็ทำไม่ได้ครับเส้นนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งก็ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ คราวนี้ถามว่าใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อใครฮะ คือเขาใช้ในการปลดล็อกให้วิศวกรและสถาปนิกซึ่งเป็นอาชีพควบคุมของคนไทยเนี่ยให้คนจีนสามารถมาทำงานได้นะฮะแล้วก็การลงทุนเนี่ยมันมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยโครงการอื่นเนี่ยจะต้องเข้ากระบวนการ พี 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 ผ่านซุปเปอร์บอร์ดนะฮะแต่โครงการนี้ก็ไม่ต้องนะฮะปลดล็อกด้วยมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็มาตรฐานราคากลางก็ไม่มีนะฮะก็เชื่อจีนจีนบอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ พื้นที่ก่อสร้างแนวเส้นทางก็ผ่านเขตป่าสงวนก็มีการลัดขั้นตอนทำ อี ไอ เอ กันนะฮะแล้วก็กฎหมายปกติเนี่ยก็มีการละเว้นถึงเจ็ดฉบับด้วยกันโดยเฉพาะพรบหัวประมูลนะฮะตกลงเราปลดล็อกเพื่อใครครับ นอกจากนั้นนะฮะ ลักษณะการปลดล็อกโดยใช้มาตรา สิบสี่ โดยเลือกให้จีนดำเนินการโดยตรงเนี่ยมันทำให้ปิดโอกาสการแข่งขันแล้วประเทศเสียหายมากนะฮะผมยกตัวอย่างให้ในกรณีของอินโดนีเซียเนี่ยนะฮะก็มีจีนกับญี่ปุ่นแย่งกันทำรถไฟความเร็วสูงนะฮะและในกรณีของอินโดนีเซียเนี่ยจีนชนะคือให้ผลประโยชน์ที่ดีกว่าอินโดนีเซียก็เรียกให้จีนทำ ในกรณีของอินเดียนะฮะญี่ปุ่นชนะเพราะว่าให้เงื่อนไขที่ดีกว่าผมยกตัวอย่างในกรณีของอินเดียนะฮะซึ่งมีขนาดใกล้ๆกับสิ่งที่เราจะทำกรุงเทพหนองคายสี่แสนล้านเนี่ยญี่ปุ่นให้อินเดียกู้สี่แสนล้านนานห้าสิบปีดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ปลอดชำระ ดอกเบี้ยเนี่ยสิบปี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านประธานขณะที่ที่เราเจรจากับจีนเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่จะไปประเคนให้จีนโดยไม่ประมูลครับทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้ญี่ปุ่นมาแข่งขันแล้วก็ยังมีประเทศทางยุโรปอะไรต่างๆเข้ามาแข่งขันได้อีกมากมายเพื่อให้คนไทยได้ของดีราคาถูกเหมาะสมนะฮะ นอกจากนั้นอย่างที่ผมเรียนในเรื่องของความซ้ำซ้อนของโครงการนะคือใส่โครงการมากมากเกินไปมากๆนะฮะเกิดอาการสำลักโครงการระหว่าง กรุงเทพกับหนองคายผมก็ต้องถามว่าแล้วที่อื่นไม่ต้องพัฒนาเหรอครับ กรุงเทพเชียงใหม่ไปนครสวรรค์ไปพิษณุโลกอะไรไม่ต้องพัฒนาเหรอฮะกรุงเทพลงใต้นะฮะภาคใต้ของท่านประธานเนี่ยไม่ต้องพัฒนาเหรอครับผมถ้าจะเอาเงินมาทุ่มกับตรงนี้ทั้งหมดนะฮะเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปหนองคายเนี่ยสี่แสนล้านบาทนะฮะ แล้วกรมทางหลวงก็ต่างหน่วยงานต่างคิดต่างทำวางแผนจะทำมอเตอร์เวย์หรือว่าทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท แล้วก็โครงการรถไฟทางคู่นะฮะ ก็มีแผนอยู่แล้วนะฮะตั้งตั้งแต่สมัยท่านประธานเป็นนายกนะฮะนานนานมากแล้วนะฮะก็ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทก็จะทำนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยใช้เงินภาษีไปอุดหนุนสารพัดโครงการมาแข่งขันกันเองแย่งดีมานด์กันเองนะฮะอันนี้เป็นการลงทุนแบบสิ้นคิดนะคือคิดแต่จะผลาญงบประมาณเพราะว่าหลักการคมนาคมเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของการขนคนกับขนของเท่านั้นนะประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่รถไฟความเร็วสูงฮะอยู่ที่ว่าเราจะทำทั้งมอเตอร์เวย์ทั้งทางคู่ทั้งรถไฟความเร็วสูงทั้งสนามบินอะไรต่างๆมาแย่ง demand กันเองนะฮะ แล้วก็มีคนชอบพูดนะฮะว่าทำไปเถอะรถไฟความเร็วสูงนะฮะมันเป็นการเชื่อมต่อสามประเทศไทยลาวจีนอันนี้ผมอยากให้พิจารณาลึกกว่านั้นนะฮะไม่ใช่อยากอย่างเดียวนะครับคือรถไฟความเร็วสูงเนี่ยใช้ในการขนคนเท่านั้นนะฮะการขนของเนี่ยตามแผนปัจจุบันที่จะทำก็จะเชื่อมต่อด้วยรถไฟทางคู่คือเขาจะทำศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าอยู่ที่บริเวณชายแดนไทยลาวพอรถไฟ จากลาวมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใช้รถไฟทางคู่ขนาดมิเตอร์เกจนะฮะก็คือรถไฟธรรมดาของเราเนี่ยแหละแต่ปรับปรุงประสิทธิภาพให้มันดีจากทางเดี่ยวเป็นทางคู่อันนี้ฮะที่มีประโยชน์จริงๆต่อการขนของ คราวนี้ในส่วนของการขนคนนะฮะที่บอกว่าเชื่อมต่อกับจีนเพื่อขนคนนะฮะ ไทยกับจีนเนี่ยมีระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก กิโลเมตรนะฮะนี่จีนส่วนใต้สุดแล้วนะฮะส่วนแถวคุนหมิงเนี่ยนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก กิโลเมตรผมถามท่านประธานจริงๆเถอะครับว่าจะมีสักกี่คนใช้รถไฟฮะในระยะทางขนาดนี้เนี่ยคนส่วนมากบินแน่นอนครับแล้วอันนี้ไปดูทั่วโลกคนส่วนมากก็จะบินด้วยระยะทางนี้คือมันจะมีระยะทางที่เหมาะสมกับแต่ละโหมดอย่างเช่นว่าใกล้ๆรถยนต์ก็จะได้เปรียบกลางๆรถไฟได้เปรียบแต่ถ้าไกลๆรถไฟความเอ่อเครื่องบินก็จะได้เปรียบนี่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก กิโลเมตรเนี่ยคนส่วนมากบินแน่นอนครับงั้นคนที่จะใช้รถไฟ ความเร็วสูงเนี่ยมันน้อยมากแล้วก็ทางคู่ก็ก็จะทำอย่างที่ผมบอกเพราะว่าทางคู่เนี่ยขนได้ทั้งคนทั้งของแล้วก็ทางคู่เนี่ยสามารถเอารถโดยสารปกติไปวิ่งได้ก็วิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ รถไฟความเร็วสูงนี่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแทบไม่ต่างกันเลยเพราะว่ารถไฟมันต้องชะลอเข้าสถานีแล้วค่อยๆเร่งมันไม่ได้วิ่งที่ความเร็วสูงสุดตลอดในขณะเดียวกันนะฮะเรื่องของการเชื่อมต่อถนนก็มีอยู่แล้วนะ และนี่ก็คิดจะสร้างมอเตอร์เวย์แถมเข้าไปอีกครับผมแล้วใครจะมาใช้ครับ ฉะนั้นรถไฟทางคู่เนี่ยมันเกินพอแล้วนะฮะท่านอย่าหลงประเด็นนะฮะว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เชื่อมไทยลาวอย่างที่โฆษณาเกินจริงเพราะว่ามันเป็นรถไฟคนละชนิดกัน ที่เราจะทำในโครงการกรุงเทพโคราชต่อไปหนองคายเนี่ยเป็นรถไฟหัวกระสุนนะนะสำหรับขนคนเท่านั้นแต่รถไฟที่ลาวเนี่ยเป็นรถไฟขนาด เขาเรียกความเร็วปานกลางนะฮะถ้าจะใช้ศัพท์ตามท่านนายกเนี่ยก็คือขนได้ทั้งคนทั้งของแล้วก็วิ่งด้วยหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆต่อการเชื่อมต่อไทยจีนเนี่ยคือรถไฟทางคู่ครับ แล้วคนก็คือจะบินเป็นหลักนะฮะแต่ถ้าเกิดคนมาใช้รางก็ใช้รถไฟทางคู่ก็มี capacity เกินพอแล้วอย่างที่ผมเรียนทางเดี่ยวเป็นทางคู่เนี่ยเพิ่ม capacity ให้กับระบบประมาณสิบเท่าอยู่แล้วนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะเดี๋ยวส่วนนี้ทางคุณบินก็จะมาขยายความเพิ่มเติมในเรื่องของเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะฮะนี่เราไปสร้างงานสร้างรายได้ให้จีนนะฮะไม่ใช่สร้างงานสร้างรายได้ให้คนไทยแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็ไม่ได้ทำอย่างเพียงพอนะคือจะถ่ายทอดเทคโนโลยีแค่เรา operate เป็นนะฮะแต่ว่าเราผลิตชิ้นส่วนเองแทบไม่ได้นะเรื่องสร้างรถไฟนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเราจ่ายเงินเฉพาะท่อนกรุงเทพโคราชเนี่ย ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านไปให้จีนไปสร้างงานสร้างรายได้ให้จีนนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะเราจะเร่งทำรถไฟความเร็วสูงกันแบบแบบไม่ค่อยคิดนะฮะ ก็เลยจะมีปัญหาอีกนะฮะเพราะว่ารถไฟสายเหนือนะฮะกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยรัฐบาลก็ประเคนให้ญี่ปุ่นไปพิจารณา รถไฟสาย กรุงเทพหนองคายที่เราคุยกันอยู่ก็ยกให้จีนไปพิจารณาเพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะจะเกิดปัญหาใหญ่ในอนาคตเพราะอะไรครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะคือรถไฟจีนกับรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยเป็นขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรเท่ากันแต่ว่ามันใช้คนระบบ ร่วมกันเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถแชร์รางร่วมกันได้ก็เลยจะต้องสร้างโครงสร้างที่ซ้ำซ้อนนะฮะจากกรุงเทพไปถึงอยุธยาเนี่ยเพราะว่ามันใช้คนละระบบกันเนี่ยเสียค่าโง่ไปฟรีๆอีกแสนล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือเราต้องคิดให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนคือรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะเชื่อมั่นในระบบมาตรฐานรถไฟความเร็วสูงแบบไหนแล้วใช้ระบบเดียวครับไม่ใช่ว่าเส้นนี้ใช้ระบบหนึ่งอีกเส้นหนึ่งใช้ระบบหนึ่งอย่างนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะพัฒนาได้ยากรวมถึงมีค่าโง่จากโครงการที่มันซ้ำซ้อนที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อเสนอของผมนะฮะผมอยากให้คิดให้รอบคอบก่อนการลงทุนครับผมว่าสภาแห่งนี้แหละฮะที่จะหยุดยั้งได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องทบทวนความเหมาะสมของโครงการรถไฟความเร็วสูงในอนาคตนะฮะทบทวนเงื่อนไขการลงทุนเพื่อให้ไทยเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดแล้วเราต้องรู้จักเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเทคโนโลยีจากการลงทุนให้มากขึ้นนะฮะไม่ใช่จะเอาแต่สร้างกันอย่างเดียวจะเอาผลาญงบประมาณกันอย่างเดียว เราต้องวางแผนเชื่อมโยงการพัฒนาด้านอื่นๆแล้วเราก็ต้องเปิดเผยข้อมูลต่อประชาชนให้ประชาชนช่วยกันคิดครับเป็นภาษีของเขานะฮะไม่ใช่จะเอามาตรา สี่สิบสี่ ฟาดลงไปแล้วบอกว่าต้องทำแล้วก็มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับอะไรก็ไม่สนจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ศึกษากันมากๆเนี่ยเรามีบทเรียนแล้วนะฮะเราหยุดยั้งโครงการระหว่างกรุงเทพโคราชไม่ทันแต่เราจะหยุดยั้งช่วงต่อขยายจากโคราชไปหนองคายได้ทันรวมถึงเส้นอื่นๆในสายทางอื่นๆโดยสรุปนะฮะ ประเทศไทยเรานะฮะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือรถกระบะไม่ใช่รถสปอร์ตนะครับ รถกระบะก็เหมือนรถไฟทางคู่เนี่ยฮะที่ขนได้ทั้งคนทั้งของแล้วรถไฟทางคู่ก็ไม่ได้น่าเกลียดแบบรถไฟทุกวันนี้นะฮะรถไฟทางคู่ที่เราจะปรับปรุงทางเดี่ยวให้ดีขึ้นซื้อขบวนใหม่อะไรเงี้ยมันจะวิ่งได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถสปอร์ตที่เราจะซื้อนะฮะคือรถไฟความเร็วสูงจีนเนี่ยก็ไม่ใช่รถสปอร์ตชั้นดีด้วยนะครับรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ความเร็วแค่สองร้อยห้าสิบไม่ใช่แบบสี่ร้อย ห้าร้อยอะไรลักษณะอย่างนั้นนะฮะ แต่นี่ประเทศไทยเราแย่กว่านั้นนะฮะคือเราจะเอาทั้งคู่ จะเอาทั้งคู่มาอัดโครงการให้สำลักโครงการในเส้นทางนี้นะฮะแล้วก็ละเลยพื้นที่อื่นเพราะว่ามันไม่มีงบประมาณเหลือแล้วฮะจะทุ่มแต่ตรงนี้ ฉะนั้นมันซ้ำซ้อนเกินจำเป็นไม่คุ้มค่านะฮะโครงการนี้ในท่อนกรุงเทพโคราชเนี่ยก็ไม่ควรทำแต่ก็ดันทำกันมาแถมทำแบบไม่โปร่งใสอย่างที่ผมเรียนใช้มาตราสิบสี่และนี่ก็กำลังดันทุลังจะทำต่อไปในเส้นทางส่วนขยายไปหนองคายและเส้นทางอื่นๆนะฮะ อันนี้ผมเตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่ฟังนะฮะล่าสุด ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดแล้วก็รัฐมนตรีคมนาคมก็ออกมาพูดถึงโครงการที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ Map ซึ่งก็จะมีความซ้ำซ้อนระหว่างระบบถนนกับระบบรางทำให้งบประมาณเนี่ยมันกระจุกตัวไม่กระจายตัว ตรงนี้ต้องระวังมากๆนะฮะเราใช้เงินภาษีมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเรานะฮะแม้เราจะหยุดโครงการในท่อนกรุงเทพถึงโคราชไม่ทันเนี่ยแต่มันจำเป็นนะฮะที่จะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกในอนาคตเพราะว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ของคมนาคมเนี่ยมีปัญหาอย่างยิ่งฮะคือเอาโครงการที่ต่างหน่วยงานต่างคิดต่างวางแผนต่างทำเนี่ยเอามากองกองรวมกันนะฮะคือจะเอาแต่สร้างเอาแต่ผลาญเนี่ยตอนนี้มีโครงการกว่า เจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาทนะฮะท่านประธานฟังไม่ผิดนะฮะ เจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาทเยอะมากนะฮะงบประมาณประจำปีปกติของเราก็คือปีนี้ สามจุดสาม ล้านล้านบาทนะฮะนี่เฉพาะคมนาคมอย่างเดียวนะฮะ เจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาทที่สำคัญมันเป็นการวางแผนอย่างไร้ทิศทางและใช้เงินมากเกินจำเป็นผมยกตัวอย่างแค่ท่อนเดียวกรุงเทพโคราชเนี่ยก็ใช้เงินไปถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนี่มากขนาดไหนฮะ ตอนนี้เพื่อนสมาชิกหลายท่านนะอยู่ในห้องกรรมาธิการงบประมาณนะแต่ละปีเนี่ยเราตัดงบประมาณเนี่ยเหนื่อยกันมากนะครับ ตัดได้แค่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทแล้วก็ต้องไปต่อรองไปรบกวนหน่วยงานต่างๆกระทรวงทบวงกรมเขามาเนี่ยเขาไม่มีใครอยากโดนตัดงบหรอกฮะเราก็ต้องบอกว่าประเทศเราต้องประหยัดนะต้องไงขอช่วยลดหน่อยอันนี้ยังไม่จำเป็นได้ไหมนะฮะ แต่ละปีเราประหยัดได้หมื่นล้านนะฮะแต่เนี่ยเราจะไปผลาญกับโครงการที่มันซ้ำซ้อนเกินจำเป็นไม่คุ้มค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนั่นคืออะไรฮะคือเราไม่ต้องไปตัดงบกระทรวงทบวงกรมอื่นๆทั่วประเทศอีกยี่สิบปีนะครับท่านประธาน นั้นผมถามท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงเรื่องนี้นะฮะว่าการที่ท่านจะทำทั้งรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงแล้วก็มอเตอร์เวย์เนี่ย อะไรคือตรรกะที่จะต้องทำทั้งสามอย่างพร้อมๆกันในเส้นทางเดียวกันนะ ผมฝากเพื่อนสมาชิกคิดง่ายๆนะฮะหากประเทศไทยเราร่ำรวยขนาดนั้นเนี่ยแบ่งไปทำเส้นทางอื่นไม่ดีกว่าเหรอครับเอารถไฟความเร็วสูงไปทางนี้เอามอเตอร์เวย์ไปอีกทางนึงเอารถไฟทางคู่ไปอีกทางนึงก่อนแล้วพอมันเริ่มเริ่มเต็มเนี่ยค่อยขยายอันนี้มีรถไฟทางคู่อยู่แล้วค่อยไปทำมอเตอร์เวย์อันนี้มีมอเตอร์เวย์อยู่แล้วค่อยไปทำทางคู่ไม่ดีกว่าเหรอครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่ใหญ่กว่าคมนาคมนะฮะเรามีปัญหาเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี การวิจัยและพัฒนามีปัญหาเรื่องระบบการศึกษามีปัญหาเรื่องสาธารณสุขมีปัญหาอีกสารพัด แล้วเรื่องพวกนั้นไม่ต้องใช้เงินเหรอครับทำไมเราต้องเอามาผลาญกับสิ่งที่มันเกินจำเป็นซ้ำซ้อนไม่คุ้มค่าอย่างนี้นะฮะ ฉะนั้นจุดยืนนะฮะจุดยืนของผมและพรรคก้าวไกลนะครับ ผมสนับสนุนการพัฒนาเส้นทางระหว่างกรุงเทพโคราชฟังดีๆนะฮะผมสนับสนุนการพัฒนาเส้นทาง แล้วผมก็ไม่ได้รังเกียจที่การที่จะเป็นรถไฟทางคู่ไม่ได้รังเกียจที่จะสร้างมอเตอร์เวย์ไม่ได้รังเกียจที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงแต่สิ่งที่ผมคัดค้านไม่เห็นด้วยอย่างหัวชนฝาเนี่ยก็คือการที่รัฐบาลกำลังจะทำทั้งสามอย่างพร้อมๆกันครับ มันเสียดายเงินภาษีฮะ คือแผนแม่บทต้องวางดีกว่านี้ฮะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการลงทุนผมอยากให้เพื่อนสมาชิกนะฮะซึ่งเพื่อนสมาชิกเนี่ยการที่ท่านเป็นสสเนี่ยท่านไม่ใช่เป็นสสเฉพาะโคราชท่านไม่ได้เป็นสสเฉพาะจังหวัดของท่านเอง ท่านจะต้องคิดเสมอนะฮะว่าท่านเป็นสสของคนไทยทั้งประเทศ ท่านต้องคิดเสมอว่าด้วยเงินที่เท่ากันเนี่ยลงทุนแบบไหนดี บางคนอาจจะชอบระบบรางนะฮะซึ่งระบบรางเราขาดอยู่มากจริงนะฮะผมอยากให้ท่านคิดอย่างนี้ฮะ แค่ท่าน มองเรื่องของกรุงเทพโคราชนะฮะท่านจะทำทางคู่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทท่านจะทำมอเตอร์เวย์ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทท่านจะใส่รถไฟความเร็วสูงเบิ้ลไปอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทขณะที่ จังหวัดอีกสามสิบจังหวัดเนี่ยไม่มีกระทั่งรถไฟธรรมดาธรรมดารถไฟทางเดียวอะครับ ฉะนั้นด้วยเงินที่เท่ากันมันไปใช้ประโยชน์มากกว่านี้ได้มากนะฮะและถ้าจะมองเรื่องของการพัฒนาประเทศในภาพรวมนะฮะจะไม่ให้ประเทศไทยไม่ใช่เป็นแค่กรุงเทพอยากจะให้เกิดหัวเมืองตามต่างจังหวัดเนี่ยผมก็เคยอภิปรายในรายละเอียดตั้งแต่ตอนรัฐบาลแถลงนโยบายด้านคมนาคมนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเนี่ยท่านลองไปฟังดูนะฮะแล้วผมอยากให้เกิดการถกเถียงกันมากๆเพราะมันเสียดายเงินภาษีจริงๆครับท่านจะเอาไปผลาญกับโครงการขนาดใหญ่ด้านคมนาคมอย่างนี้ นอกจากนั้นนะฮะตอนแรกผมก็นึกว่ารัฐมนตรีคมนาคมจะเข้าใจแล้วนะฮะว่าแผนแม่บทด้านคมนาคมของยุทธศาสตร์ชาติมีปัญหาเนี่ยแต่ผมรู้สึกเฟลมากนะฮะที่ฟังท่านมาพูดถึงเรื่อง เอ็ม อาร์ Map นะฮะ แต่ประเด็นนี้ผมก็จะประหยัดเวลาที่ประชุมนะผมให้ท่านท่านกลับไปดูได้นะไปย้อนดูได้เรื่องนี้ผมเคยอภิปรายไปแล้วว่าผมไม่เห็นด้วยมากๆไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งและผมพิสูจน์ได้ว่ามันผิดการวางแผนอย่างนี้นะฮะในเรื่องของ เอ็ม อาร์ Map ลองไปเสิร์ชใน YouTube นะฮะว่าสุรเชษฐ์ก้าวไกลก็ได้ผมอภิปรายเมื่อวันที่ สามกรกฎาคมนะฮะ คือมันเป็นแผนแบบแบบเพ้อเจ้อมากครับแผนนี้ เพราะฉะนั้นก้าวต่อไปนะฮะก้าวต่อไปภายใต้ข้อจำกัดอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่ผมบอกเราเราไปหยุดกรุงเทพโคราชคงไม่ทันแต่เราต้องศึกษาเรื่องรถไฟความเร็วสูงอย่างจริงจังเพราะตอนนี้กำลังออกแบบอยู่ในช่วงของโคราชไปหนองคายแล้วก็ในเส้นทางอื่นๆอีกมากแล้วนี่ก็รัฐบาลก็อนุมัติโครงการสามสนามบินอะไรไปแล้วด้วยนะฮะ งั้นทางออกเนี่ยหลักๆก็มีอยู่สองทางนะฮะทางหนึ่งเนี่ยก็เป็นทางที่ผมและพรรคก้าวไกลได้ยื่นญัตติไว้ตามที่อภิปรายเปิดเนี่ยนะฮะก็คือตั้งเป็นกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมานะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็มีสมาชิกเพื่อนสมาชิกที่เป็นวิปนะฮะได้มีการประสานกันแล้วว่าตอนนี้ กรรมาธิการวิสามัญอะไรต่างๆมันเยอะมากนะฮะก็เสนอให้ให้ตั้งเป็นอนุภายใต้กรรมาธิการคมนาคมผมก็บอกว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมอยู่ในกรรมาธิการคมนาคมอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยถ้ามันมีข้อติดขัดจริงๆเนี่ยผมผมก็รับได้นะฮะที่จะเป็นอนุภายใต้กรรมาธิการคมนาคมแต่ว่าข้อเสนอที่ผมเห็นว่าดีกว่าก็คือกรรมาธิการวิสามัญนะนะแต่เงื่อนไขอะครับจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมอยากให้กรรมาธิการชุดนี้เปิดโอกาสให้สสที่สนใจเข้าร่วมอย่างเต็มที่แล้วมาช่วยกันคิดนะฮะไม่ใช่มีแต่สสโคราชนะต้องเอาสสทั้งประเทศมาช่วยกันคิดว่าเออด้วยงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยเราจะใช้อย่างไรดีนะและที่สำคัญก็จะต้องมีอำนาจในการตรวจสอบและก็ติดตามว่าสิ่งที่ทำทำกันมาเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใสรอบคอบหรือไม่ก็ฝากไปทางรัฐบาลนะอย่ากลัวการตรวจสอบผมขออนุญาตเวลาที่ประชุมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ